สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 4 ในเทศกาลธรรมดานะครับ ตั้งแต่วันที่พระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างจากท่านยอห์นบัพติสต์เป็นวันฉลองนะครับแล้วเราก็ทราบว่าในวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่พระเยซูเจ้าทรงเริ่มต้นพระภารกิจไถ่บาปมนุษย์ เริ่มต้นยุคแห่งพระเมสสิยาแต่ความหมายแฝงอยู่ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า พระบิดาเจ้าทรงเจิมแต่งตั้งพระเยซูเจ้าพระบุตรพระเจ้าต่อหน้า มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้พระจิตเจ้าสวมใส่อยู่ในองค์พระเยซูเจ้านะครับนบุญเปโตรเวลาเทศที่บ้านของนายร้อยโคเนลิอัสบอกว่าพระจิตเจ้าทรงเจิม พระเยซูเจ้าทรงแต่งตั้งพระองค์ เสด็จไปที่ใดก็มีแต่กระทำความดีทรงขับไล่ปีศาจรักษาคนเจ็บป่วยให้หาย ขณะนี้เราอยู่ในสัปดาห์ที่ 4 เราตีซะว่าวันที่พระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างจากท่านยอห์นเป็นสัปดาห์ที่ 1นะครับเราผ่านสัปดาห์ที่ 2 พระเยซูเจ้าทรงเรียกลูกศิษย์สัปดาห์ที่ 3 ก็ยังเป็นพระเยซูเจ้าทรงเรียกศิษย์รุ่นแรกซึ่งเล่าแตกต่างกันเล็กน้อย พอมาสัปดาห์ที่ 4 สัปดาห์นี้เขาเล่าพระภารกิจของพระเยซูเจ้าทรงเข้าไปในศาลาธรรม เมืองคาเปอร์นาอุม แต่พ่ออยากจะเริ่มต้นด้วยบทอ่านที่1นะครับบทอ่านที่1เอามาปูพื้นว่าการที่พระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปใน ศาลาธรรมเมืองคาเปอร์นาอุมเนี่ย พระองค์ทรงสั่งสอนไม่เหมือนกับพวกธรรมาจารย์ แล้วก็เป็นดั่งประกาศกแต่สูงส่งกว่าประกาศกอีก บทอ่านที่1ในวันนี้พระศาสนจักรก็เลยนำเอา หนังสือนะครับเฉลยธรรมบัญญัติ พระเป็นเจ้าทรงตรัสสั่งโมเสสบอกว่าพระองค์จะประทานประกาศกเพื่อมาเป็นพื้นฐานความเข้าใจคำว่าประกาศกให้กับ ท่านผู้ฟังทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านได้เข้าใจสืบเนื่องที่จะไปเข้าใจว่าพระเยซูเจ้าเข้าไปในศาลาธรรมเมืองกาเปอร์นาอุมเนี่ยพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าประกาศกอีกเราก็เลยต้องมาพิจารณาบทอ่านที่1กันนะครับ ในเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราทราบแล้วว่าพื้นที่ทรงงานเริ่มเทศนาสั่งสอนของพระเยซูเจ้าอยู่ที่แคว้นกาลิลี พระวรสารบุญมาระโกในวันนี้เอ่ยชื่อเมืองในแคว้นกาลิลีที่พระเยซูเจ้าทรงเทศสอน กระทำเครื่องหมายอัศจรรย์ มากที่สุดที่เมืองนี้คือเมืองกาเปอร์นาอุม วันธรรมดาในสัปดาห์ชาวบ้านทุกคนก็ต้องทำมาหากินแต่พอวันสับบาโตซึ่งเป็นวันพระชาวยิวต้องหยุดงานและไปร่วมทำศาสนกิจที่ ศาลาธรรมประจำหมู่บ้าน พระวรสารในวันนี้ให้รายละเอียดสภาพการเช่นนี้ครบถ้วนนะครับเมื่อกี้พ่อบอกว่าเราจะมาพิจารณาบทอ่านที่หนึ่งปรากฏว่าในบท เขียนที่พ่อเตรียมเนี่ยก็ย้อนกลับมายังบทพระวรสารนะครับเรากลับมาฟังพระวรสารนักบุญมาระโกเล่าหน่อยนะครับ เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงเมืองคาเปอร์นาอุมพร้อมกับบรรดาศิษย์ เมื่อถึงวันสับบาโตพระองค์เสด็จเข้าไปในศาลาธรรมและทรงเริ่มสั่งสอน คำสั่งสอนของพระองค์ทำให้ผู้ฟังรู้สึกประทับใจอย่างมากเพราะทรงสอนเขาอย่างทรงอำนาจไม่เหมือนกับบรรดาธรรมาจารย์ คำสั่งสอนของพระเยซูเจ้าคงมีพลังมากคำสอนที่ทรงพลังส่วนใหญ่เป็นคำสอนที่ออกมาจากจิตวิญญาณและความเชื่อมั่นในตัวผู้สอนไม่ใช่อ้างคำพูดของคนอื่นหรือจดจำมาจากที่อื่น แล้วเพียงแค่มาถ่ายทอดเท่านั้น สิ่งที่แสดงว่าพระองค์ทรงสอนอย่างผู้ทรงอำนาจก็คือพระองค์ทรงมีอำนาจขับไล่ปีศาจที่สิงอยู่ในผู้คนได้การขับไล่ปีศาจเป็นเครื่องหมายว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและยุคสมัยแห่งความรอดพ้นมาถึงแล้วเพราะอาณาจักรของพระเจ้าเข้ามาตั้งมั่นขับไล่อาณาจักรของผีปีศาจออกไปจากลูกๆของพระองค์ คำสอนประกอบด้วยการขับไล่ปีศาจและทำให้คนถูกปีศาจสิง หายกลับมาเป็นปกติเป็นสิ่งใหม่มากในบรรยากาศที่ชาวยิวกำลังรอคอยพระเมสสิยาหรือพระผู้ไถ่ไม่เคยมีใครทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแล้วใครที่เคยทำอย่างนี้ ก็คือบรรดาประกาศกในอดีตเพราะฉะนั้นพอพระเยซูเจ้าเข้าไปในศาลาธรรมเมืองคาเปอร์นาอุมวันนี้พระองค์เทศสอนและยังขับไล่ปีศาจมันอดไม่ได้เลยที่จะทำให้บรรดา ชาวยิวที่อยู่ในศาลาธรรมเมืองคาเปอร์นาอุมวันนั้นเนี่ย ยกพระเยซูเจ้าเป็นประกาศกยิ่งใหญ่แล้วก็เหนือกว่าบรรดาธรรมาจารย์ นี่มันเรื่องอะไรเป็นคำสอนแบบใหม่ที่มีอำนาจเขาสั่งแม้กระทั่งปีศาจและมันก็เชื่อฟัง แล้วกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทุกแห่งทั่วแคว้นกาลิลีทันที เราเลยย้อนกลับมาดูคำว่าประกาศกเพราะว่าประกาศกเคยในอดีตประวัติศาสตร์ชาติอิสราเอลเคยทำอัศจรรย์ขับไล่ปีศาจแบบนี้แล้วหมดไปตั้งนานแล้ว แล้วพอมาถึงยุคสมัยของพระเยซูเจ้าพระเยซูเจ้าทรงขับไล่ปีศาจพวกเขาก็เลยอดคิดไม่ได้ว่าพระเยซูเจ้าไม่ใช่เพียงแค่ธรรมาจารย์ หรือว่า สมณะที่อยู่ในพระวิหารธรรมดาเท่านั้นพระองค์เป็นเหมือนประกาศกคือ คนที่พระส่งมานะครับในวันนี้พ่อจึงขอย้อนกลับไปยัง หนังสือเฉลยธรรมบัญญัติที่เราจะอ่านในเช้าวันนี้นะครับหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติที่เราจะอ่านในเช้าวันนี้เป็นคำที่พระผู้เป็นเจ้าทรงตรัสสั่งโมเสสบอกว่าเราจะประทานประกาศกมาในชนชาติของเขา ในเวลานั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านจะทรงบันดาลให้ประกาศกเหมือนข้าพเจ้าเกิดขึ้นสำหรับท่าน จากบรรดาพี่น้องของท่าน ท่านจะต้องเชื่อฟังเขา เมื่อท่านมาชุมนุมกันที่ภูเขาโฮเรบ ท่านวอนขอองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านว่า ขออย่าให้ข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าอีก หรือเห็นไฟกองใหญ่นี้อีกต่อไป เกรงว่าข้าพเจ้าจะต้องตาย องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสกับข้าพเจ้าว่าที่เขาขอร้องมาก็ถูกต้องเราจะบันดาลให้ประกาศกคนหนึ่งเหมือนท่านเกิดขึ้นจากบรรดาพี่น้องของเขา เราจะใส่ถ้อยคำของเราไว้ในปากของเขา และเขาจะพูดทุกอย่างที่เราสั่ง ใครที่ไม่ยอมฟังถ้อยคำของเราที่ประกาศกจะพูดในนามของเรา เราจะลงโทษเขา แต่ถ้าประกาศกคนใดบังอาจพูดในนามของเราโดยที่เราไม่ได้สั่ง หรือพูดในนามของเทพเจ้าอื่น ประกาศกผู้นั้นจะถูกประหารชีวิต เดี๋ยวพบกันช่วงที่2ครับ
แล้วอรุณของวันใหม่ก็เริ่มทอแสงสดใสอีกครั้งหนึ่ง รายการแสงธรรมดุจแสงทองส่องชีวิตโมเดิร์นไนน์ทีวีช่อง 9 อสมท
ในความเป็นอยู่ชีวิตของคนเราบางทีเราไปเอาอะไรในชีวิตคนอื่นออกมาบอกเขาว่าไม่ดี เราก็ต้องเอาอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งดีใส่เข้าไปในชีวิตของเขา เราบอกคนคนนี้บอกว่า อย่ากินเหล้า ไม่ให้กินเหล้าเราเอาเหล้าออกจากชีวิตเขา แล้วทุกวันเราเอาอะไรใส่คืนกลับไปให้เขา เพราะฉะนั้นการที่เราบอกใครคนหนึ่งบอกว่าอย่าทำบาป เราต้องใส่บางอย่างเป็นสิ่งดีลงไปในชีวิตของเขาด้วยไม่ใช่ไปเอาออกมาบอกอย่าทำสิ่งนั้นอย่าทำสิ่งนี้ลบไปเอาออกมาจากชีวิตเขาหมดเลย แต่ไม่เคยใส่สิ่งที่ดีกว่าเข้าไปให้เขา พระเป็นเจ้าของเราไม่ทำอย่างนี้กับเรา เวลาชาวอิสราเอลเข้าไปในแผ่นดินแห่งพระสัญญาแคว้นคานาอันพวกเขาเนี่ยเห็น ชาติเพื่อนบ้านคนพื้นเมืองที่เคยมีชีวิตอยู่กราบไหว้เทพรูปเทพเจ้า สิ่งที่มนุษย์สร้างกันขึ้นมารูปแกะสลัก ปูนปั้น พระเป็นเจ้าบอกให้เขาเอาสิ่งนี้ออกไปจากแผ่นดิน แล้วพระเป็นเจ้าทดแทนให้เขาเพราะฉะนั้นบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้เนี่ยในขณะที่ชาวอิสราเอลเข้าไปในดินแดนพระสัญญาเนี่ยพ่อขออ่านเพื่อจะมาเชื่อมกับบทอ่านที่หนึ่งที่เมื่อกี้เราอ่านไปในช่วงแรกนะครับ เมื่อท่านเข้าไปในแผ่นดินที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านกำลังจะส่งมอบให้ท่าน ท่านจะต้องไม่ปฏิบัติตามการกระทำน่ารังเกียจของชนชาติที่อาศัยอยู่ที่นั่น ท่านต้องไม่เผาบุตรชายหรือบุตรหญิงของตนเป็นบูชายัญ ต้องไม่เป็นหมอดูทำนายอนาคต ถือโชคลางทำเวทมนต์คาถาทำเสน่ห์ใช้เครื่องรางของขลัง ส่งเจ้าเข้าผี เพราะพระยาเวห์ทรงรังเกียจผู้ที่ทำเช่นนี้ พระยาเวห์พระเจ้าของท่านกำลังจะทรงขับไล่ชนชาติเหล่านี้ออกไปต่อหน้าท่าน ก็เพราะการกระทำน่ารังเกียจเช่นนี้ ท่านจะต้องปฏิบัติตนอย่างไม่มีที่ติเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพราะชนชาติเหล่านี้ที่ท่านกำลังจะเข้าไปยึดครองแผ่นดินของเขาเชื่อฟังคำแนะนำของคนทรงและหมอดู แต่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านไม่ทรงอนุญาตให้ท่านทำดังนี้ พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงบันดาลให้ประกาศกเหมือนข้าพเจ้าเกิดขึ้นสำหรับท่าน ประโยคนี้ก็คือประโยคที่เริ่มต้นของบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้ที่เราไปวัดจะได้ฟังแต่พ่อก็ย้อนกลับไปอ่านในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัตินะครับบทที่18ข้อที่9เพื่อจะบอกว่าอ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี้ก่อนที่พระเป็นเจ้าจะอธิบายว่าเราจะประทานให้มีประกาศกอย่างท่านคืออย่าง โมเสสในหมู่พวกท่าน ให้พวกเขาเอาของเหล่านี้ออกไปซะก่อน แล้วเมื่อเอาออกไปแล้วพระเป็นเจ้าก็ใส่ของดีลงมาอย่างที่พ่อได้เริ่มบอกว่าบางครั้งเราบอกคนนั้นบอกว่าแกเลิกทำอย่างนี้แกเลิกทำอย่างนี้ แล้วให้เขาเลิกทำแล้วเราเอาอะไรไปให้เขาล่ะครับให้เขามีสิ่งที่ดีในชีวิตของเขา บทอ่านที่หนึ่งเราจึงเข้าใจได้แล้วว่าโอ้ พระศาสนจักรกำลังปูพื้นฐานความเข้าใจเรื่องประกาศกแล้วประกาศกจึงเป็นคนที่พระเป็นเจ้าทรงพอพระทัย ประทานมาให้ชาติอิสราเอลนะครับดังนั้นพระเยซูเจ้าเข้าไปในศาลาธรรมเมืองคาเปอรนาอุมวันนี้พระเยซูเจ้าทรงเทศสอนแบบประกาศก ขับไล่ปีศาจร้ายออกจากชีวิตทำให้ชาวอิสราเอลเขารู้สึกว่า โอ้พระเยซูเจ้านี่ทรงเป็นมากกว่าธรรมาจารย์ เรา นำเอาพระวรสารไปเชื่อมกับบทอ่านที่1หนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ หนังสือเฉลยธรรมบัญญัติเป็นหนังสืออธิบายธรรมบัญญัติหรือกฎหมายในรูปแบบคำเทศต่างกรรมต่างวาระของโมเสสต่อชาวอิสราเอลขณะเดินทางในทะเลทราย 40 ปี เพื่อมุ่งสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญา เรื่องราวของโมเสสอยู่ก่อนยุคสมัยที่พระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิด 1,250 ปี โมเสสได้ประกาศต่อชาวอิสราเอลว่าพระเจ้าจะประทานประกาศกแบบท่านมาให้กับประชากรชาวอิสราเอล เพื่อเป็นคนกลางถ่ายทอดพระประสงค์ของพระเจ้ามาสู่ประชากรของพระองค์ อาจจัดได้ว่าพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นคำประกาศรับรองสถานภาพของประกาศกว่าพระเจ้าทรงใช้พวกเขามาทำงานอย่างแจ้งชัดที่สุด หลังจากนั้นในประวัติศาสตร์ชาติอิสราเอลก็มีประกาศกของพระเจ้าทำงานอยู่ตลอดเวลา เรามาพิจารณาบุคลิกของประกาศกกันนะครับ 1. ประกาศกเป็นผู้ที่มีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลา ไม่ว่าประชากรของพระเจ้าจะสิ้นหวัง บ้านแตกสาแหรกขาดตกไปเป็นเฉลยในแดนในประเทศต่างบ้านต่างเมืองนานกี่ปี ประกาศกจะเทศสอนให้มีความหวังในพระเจ้าตลอดเวลา เชื่อในความรักมั่นคงของพระองค์ว่าจะยกประชากรของพระองค์ที่ตกต่ำลง ขึ้นมาอีก ท่านจะเทศเช่นนี้เสมอ โดยเฉพาะประกาศกอิสยาห์เมื่อถูกกวาดต้อนไปเป็นเฉลยที่กรุงบาบิโลนพร้อมกับชาวอิสราเอลนานถึง50ปี ท่านไม่เคยสิ้นหวังเลย แม้ประชากรของพระเจ้าจะหมดหวังสักเพียงใดก็ตามนี่เป็นบุคลิกแรกของประกาศกนะครับไม่เคยสิ้นหวังในพระเจ้า แล้วยังเทศให้ประชากรอย่าหมดหวัง ข้อ 2 โดยทั่วไปแล้วประกาศกจะปรากฏตัวขึ้นทุกครั้งที่มีความอายุติธรรมในสังคม และคนยากจนไม่สามารถไปพึ่งใครได้ แม้แต่สถาบันศาลสถาบันกษัตริย์หรือสถาบันศาสนาประกาศกจะเทศก่อเกิดแรงสั่นไหวในชนชั้นที่เอาเปรียบคนจนให้เลิกกดขี่และกระทำอยุติธรรมต่อผู้ด้อยโอกาสกว่า ประกาศกเป็นผู้มาคืนความยุติธรรม ข้อ 3 ประกาศกอาจจะเป็นสมณะหรือเป็นชาวบ้านธรรมดาก็ได้ที่ได้รับเรียกจากพระเจ้าให้มาทำหน้าที่ประกาศพระวาจาของพระเจ้าสมณะ เป็นกันทางสายเลือด พ่อแต่งงานแม่ออกลูกมาเป็นสมณะสืบหน้าที่ต่อ ประกาศกไม่จำเป็นจะต้องเป็นสมณะอาจจะเป็นคนทำงานธรรมดาชาวบ้านทั่วไปก็ได้ เราจะเอาบทอ่านที่หนึ่งเรื่องประกาศกนี้มาเชื่อมกับบทพระวรสารที่พระเยซูเจ้าทรงเข้าไปในศาลาธรรมเมืองคาเปอรนาอุม เดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ
แล้วอรุณของวันใหม่ก็เริ่มทอแสงสดใสอีกครั้งหนึ่ง รายการแสงธรรมดุจแสงทองส่องชีวิตโมเดิร์นไนน์ทีวีช่อง 9 อสมท
เรานำเรื่องประกาศกในบทอ่านที่1มาเชื่อมกับบทพระวรสารของพระเยซูเจ้าดังนี้ครับ เมื่อนำไปเชื่อมต่อกับบทอ่านในพระวรสารวันที่พระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในศาลาธรรมเมืองคาเปอรนาอุม พระองค์เป็นเพียงช่างไม้จากนาซาเรตดังนั้นชาวยิวก็จะคุ้นเคยได้ทันทีว่านี่อาจเป็นประกาศกที่พระเจ้าทรงใช้ให้มาเทศสอนพระองค์ไม่จำเป็นต้องเป็นสมณะ โดยเฉพาะพระองค์ทรงเทศสอนอย่างมีอำนาจไม่เหมือนธรรมาจารย์ทั่วๆไปที่เรียนรู้พระคัมภีร์ต่อๆกันมา หรือบรรดาสมณะที่เป็นสงฆ์ประกอบพิธีในพระวิหาร จากเชื้อสายจากตระกูลเลวีทำหน้าที่สืบต่อกันมาทางสายเลือด บทอ่านที่หนึ่งจึงเป็นพื้นฐานความคิดที่ทำให้เราเข้าใจว่าชาวยิวในเมืองคาเปอรนาอุมยอมรับพระเยซูเจ้าในฐานะประกาศกได้อย่างสนิทใจ แต่ที่พิเศษเหนือกว่าบรรดาประกาศกธรรมดาเพราะพระองค์ทรงเทศสอนอย่างผู้มีอำนาจทรงขับไล่ปีศาจรักษาคนเจ็บป่วยได้ด้วยซึ่งไม่เคยเกิดสิ่งนี้มานานแล้วในชาติอิสราเอล เป็นการปูพื้นความคิดแก่เราว่าหลังจากนี้ความคิดต่อพระเยซูเจ้าว่าเป็นประกาศกของพระเจ้ากำลังจะพัฒนาไปเป็นพระบุตรของพระเจ้า ประชาชนจะพัฒนาความคิดจากการที่เข้าใจว่าพระเยซูเจ้าเป็นประกาศก ไปสู่การเป็นพระบุตรของพระเจ้าเพราะพระองค์เทศสอนอย่างผู้มีอำนาจขับไล่ปีศาจ แล้วอำนาจนี้ไม่ใช่เอาอำนาจมาเทศสอนเพื่อข่มคนยากจนแต่เอาไปต่อสู้กับอำนาจที่มากดขี่พวกเขาพระองค์จึงมีพระบุคลิกเหมือนผู้ปลดปล่อย เป็นการปูพื้นความคิดแก่เราว่าหลังจากนี้ความคิดต่อพระเยซูเจ้าว่าเป็นประกาศกของพระเจ้ากำลังจะพัฒนาไปเป็น พระบุตรของพระเจ้า หรือพระคริสต์ผู้จะต้องเสด็จมากอบกู้ เราคริสตชนจึงสามารถสรุปได้ว่านักบุญยอห์นบัพติสต์เป็นประกาศกคนสุดท้ายแล้วที่พระเจ้าทรงเรียกให้มาประกาศพระวาจาของพระเจ้า ท่านเป็นประกาศกคนสุดท้ายผู้เตรียมทางให้พระเยซูเจ้า บัดนี้พระเจ้าตรัสกับเราด้วยพระองค์เองคือพระเยซูเจ้าผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้าไม่ต้องใช้ประกาศกอีกต่อไป พระองค์อาจจะเป็นที่เข้าใจว่าเป็นประกาศก แต่จริงๆแล้วตอนนี้ พระองค์เป็นยิ่งกว่าประกาศกแล้ว บทอ่านที่2จดหมายในบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่1อ่านต่อกันมา3สัปดาห์แล้วเพื่อเตือนชาวโครินธ์ให้เตรียมพร้อมรับเสด็จพระเยซูเจ้าที่จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อันเป็นยุคสุดท้ายการวางตัวเพื่อรอรับเสด็จพระเยซูเจ้าคืออย่าผูกพันยึดติดกับสิ่งต่างๆในโลกนี้ เนื้อหาวันนี้แนะนำให้เลือกวิถีชีวิตที่เหมาะสมด้วยเพื่อเราจะได้จดจ่อเอาใจใส่กับองค์พระเยซูเจ้า ถ้าแต่งงานแน่นอนก็ต้องเอาใจใส่ดูแลครอบครัว แต่ถ้าไม่แต่งงานก็จะมีสมาธิทุ่มเทกับการดำเนินชีวิตศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างอิสระกว่า แต่ท่านไม่ได้หมายความว่า ให้ทุกคนไม่ต้องแต่งงาน หรือละจากครอบครัวไปแต่เพื่อให้เราดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมกับสถานะของเรานะครับนักบุญเปาโลก็เลยเตือนชาวโครินธ์เพราะว่าชาวโครินธ์เป็นคริสตชนใหม่อย่างที่หลายสัปดาห์เราอ่านจดหมายมาว่าบางคนก็เป็นกรรมกรแบกหามท่านก็บอกว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการล่วงประเวณี เราเป็นร่างกายของพระคริสต์เจ้าจะไปทำบาปอย่างนี้ได้อีกหรือคือทำร้ายร่างกายตัวเราแล้วทำให้พระวรกายของพระคริสต์เจ้าแปดเปื้อน แล้วก็ ให้เตรียมพร้อมสำหรับการเสด็จมาของพระเยซูเจ้าอาทิตย์ที่แล้วก็มีการพูดบอกว่าผู้ที่มีภรรยาก็จงทำตัวเหมือนกับไม่มีภรรยาแล้วเราก็ได้อธิบายกันไปแล้วว่าอ๋อหมายความว่า พวกเขา คนโบราณก็คิดว่าภรรยาก็คือสมบัติในชีวิตของเขา หมายความว่าพวกเราอย่ายึดติดอยู่กับทรัพย์สมบัติเขามีความหมายแค่นี้ไม่ได้หมายความว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับภรรยาพอมาถึงสัปดาห์นี้นักบุญเปาโลก็เห็นว่าหลายคนพอจะเตรียมตัวรับพระเยซูเจ้าก็มาถกเถียงกันว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นเราอย่ามีครอบครัวเลยเพราะว่าเดี๋ยวสมาธิเราเสียเราจะได้สนใจอยู่กับ การรับเสด็จพระเยซูเจ้าถวายชีวิตให้พระองค์ คนที่แต่งงานแล้วก็กลายเป็นคนที่เสียเปรียบ แต่นักบุญเปาโลไม่ได้สอนให้เขาคิดแบบนี้นักบุญเปาโลสอนเขาว่าสถานะไหนก็ควรจะอยู่ในสถานะนั้น อย่างเหมาะสม หญิงที่ไม่แต่งงานและสาวพรหมจารีนั้นย่อมสารวนในการงานขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะได้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งร่างกายและวิญญาณ ส่วนหญิงที่แต่งงานแล้วย่อมสารวนอยู่กับการงานของโลกหาวิธีทำให้สามีพอใจ ข้าพเจ้ากล่าวเช่นนี้เพื่อประโยชน์ของท่านเองไม่ใช่เพื่อจำกัดสิทธิของท่าน แต่เพื่อให้ท่านดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องอุทิศตนแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้โดยปราศจากความกังวล ปัจจุบันพระศาสนจักรสอนอย่างชัดเจนว่าความศักดิ์สิทธิ์หรือชีวิต ของคริสตชนนั้น ชีวิตของผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นนักบุญนั้น สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตฆราวาสที่มีครอบครัวเป็นบิดามารดาดูแลครอบครัวอย่างดี ไม่ใช่จำกัดแค่นักบวชเท่านั้น เช่นพระศาสนจักรประกาศให้บิดามารดาของนักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูเป็นนักบุญ พระศาสนจักรระลึกถึงในวันที่ 12 กรกฎาคม นักบุญหลุยมาร์แตงและมาเรียอเซลีกูแรง ทั้งสองเป็นสองสามีภรรยาชาวฝรั่งเศสพวกท่านบิดามารดาของนักบุญเทเรซาแห่งลีซีเยอร์ ที่จริงทั้งสองท่านนี้มีลูก9คนนะครับแล้วก็ การแพทย์ไม่เจริญเจ็บป่วยก็สิ้นใจตายไป4คนเหลือ5คนแล้วใน5คนนี้นะครับก็มีนักบุญที่ยิ่งใหญ่คือนักบุญเทเรซาแห่งลีซีเยอร์นะครับทั้งสองท่านเป็นคู่สมรสคู่แรกในประวัติศาสตร์พระศาสนจักรที่ได้รับประกาศเป็นนักบุญ หรือแม่ผู้พยายามรักษาลูกในครรภ์ไม่ยอมทำแท้งแม้หมอจะวินิจฉัยว่าถ้าปล่อยให้ลูกเกิดมาแม่อาจจะต้องตาย ท่านยอมให้ลูกเกิดมาแม้จะเป็นอันตรายต่อชีวิตก็คือนักบุญ เกียรตาบาเรตตา โมลา องค์อุปถัมภ์ของมารดาแพทย์ ทารกคลอดก่อนกำหนดฉลองวันที่ 28 เมษายน ถ้าประกาศกของพระเจ้ามาจากหลากหลายอาชีพไม่ใช่ต้องเป็นแต่สมณะหรือสงฆ์ชนเลวีเท่านั้น ก็น่าจะเป็นการเกริ่นมาตั้งแต่ยุคพันธสัญญาเดิมในสมัยของโมเสสแล้วว่าพระเจ้าทรงเรียกและเลือกทุกคนมารับใช้พระองค์และประทานหนทางให้ทุกคนบรรลุความศักดิ์สิทธิ์ได้ในวิถีชีวิตแบบฆราวาสที่ทำหน้าที่ประจำวันของตนอย่างดี และรับใช้เพื่อนพี่น้องในสังคม พระเยซูเจ้าทรงเริ่มประกาศข่าวดีขับไล่ปีศาจรักษาคนป่วยให้หายจากโรคพระองค์ทรงเรียกทุกคนให้เข้าสู่ความศักดิ์สิทธิ์โดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ นี่ก็น่าจะเป็นข่าวดีที่เราจะเข้าไปหาพระเยซูเจ้าเพื่อรับฟังข่าวดีนั้น ไม่ว่าเราจะมีสถานะใดก็ตาม สวัสดีครับ